สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกการรับชม LifeStyleBy ตุ๊กจ้า มาอีกคลิปหนึ่งจ้า ฟักทองจ้า บักอื้อนี่แหละนะคะ นี่ไง เมล็ดมะอึ เมล็ดมะอึนะคะ สาระดีๆนะคะ สาระดีฟักทองกับสรรพคุณและก็ประโยชน์ของฟักทองมีตั้ง 30 ข้อโน่นแน่นะคะ เชื่อไหม ฟักทองก็น่าจะเห็นอยู่แล้วแหละนะคะ น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า มีประโยชน์มากมายนะคะ หาอยู่หากินหาอยากสมัยก่อนนะคะ ปลูกบักอื้อไว้ค่ะ ยอดก็กินได้นะ หน่วยน้อยก็กินได้นะคะ ปล่อยให้มันสุกก็บวดกับนึ่งก็หยังไปนะคะ เนี่ยเมล็ดมันเก็บไว้ ไม่ใช่เมล็ดมันนะ เมล็ดฟักทองนะคะ เก็บไว้ตากแห้ง นะ ผู้เฒ่าสมัยก่อนก็สิเก็บไว้ตากแห้ง แล้วก็เอาพันธุ์นะคะ ในปีต่อมาไปสั่นนะคะ เดี๋ยวนี้เหรอ เขาก็จะซื้อไปเนี่ย ซื้อไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งแน่นะคะ เอาไปผัดไปแกงไปทอดแน่นะคะ ไปอ่อมแน่นะคะ ประโยชน์หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ นั่นคือฟักทองบักอื้อบ้านเฮานี่แหละนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ มะอึนะ ฟักทองนะคะ มีหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ มีมาจากญี่ปุ่นก็มีนะ สายพันธุ์โน่นนั่นนี่นะคะ ต่างๆนานานะคะ มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไป แต่ที่แน่ๆค่ะ เอาแค่ฟักทองบ้านเราก็พอเนาะ ไม่ต้องไปเอาฟักทองบ้านอื่นมาหรอกนะ <laughs> ค้านไปหานะคะ นี่ก็สรุปแล้วบ่ไปใส่มาใส่เลยไปไม่ได้ค่ะ <laughs> นั่งทำงานอยู่นะคะ ถ่ายคลิปไปก็สิเห็น คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ไปนะคะ ก็ทำงานไปด้วยนะคะ นั่งทำงานไปด้วยค่ะ ทำคลิปไปด้วยนะคะ จักหยังเป็นหยังละนะคะ สรุปสิบอกว่าเรื่องฟักทองนี่ไหลไปเรื่อยๆ ฟักทองค่ะ เป็นพืชตระกูลแตงนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นิยมนำมาประกอบอาหารหลายชนิดทั้งคาวแล้วก็หวาน นอกจากนี้ฟักทองยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายทั้งในเรื่องของสารอาหารและสรรพคุณทางยา ลักษณะทางพฤกษาศาสตร์ไหม ฟักทองเป็นไม้เลื้อย ไม้เลื้อย ไม้เลื้อย ส่ำกันกับบักบวบนะ บักบวบ บักโตนนะคะ มีลำต้นเป็นเถานะคะ มีทั้งแบบกลมและแบบเหลี่ยมนะคะ มีขนอ่อนๆปกคลุมด้วยนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยว เป็นรูปหัวใจนะ ขอบใบหยักค่ะ ส่วนดอกก็จะเป็นสีเหลือง มีทั้งดอกเพศผู้แล้วก็ดอกเพศเมีย เคยสังเกตไหมว่าดอกเพศผู้เป็นยังไง ดอกเพศเมียเป็นจั่งใดนะคะ ผลมีหลายรูปทรงค่ะ ทั้งขนาด แล้วก็สีนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะคะ มันก็สิเป็นบักอื้อสำหรับแกงนี่ แข็งกระด้าง แกแด้ไปสั่นนะคะ มันก็สิแข็งแกแด้ไปสั่น บ่เป็นตากินนะคะ แล้วก็บักอื้อเนี่ย บักอื้อสำหรับนึ่ง สำหรับเฮ็ดของหวาน มันก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะคะ แล้วก็นะ เนื้อในนะ มีสีเหลืองนี่แหละนะ สีเหลืองนี่นะ มีสีเหลือง หรือว่าเหลืองอมเขียวนะคะ เนี่ย มันไหม ดูขอบเอาแล้วกันนะคะ มันไหม มันค่ะ มันดีทีเดียวนะคะ เมล็ดมีจำนวนมากค่ะ นี่เมล็ดนะคะ เมล็ดมีสีขาวแล้วก็แบนนะคะ เก็บเม็ดบักอื้อได้บัดนี้นะคะเอาไปคั่วไปอบแล้วก็เก็บเม็ดบักอื้อซั่นตั่วนะคะ ด้านโภชนาการก็อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะคะ เช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E นะแคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็เบต้าแคโรทีนนะคะด้านสุขภาพก็ช่วยบำรุงสายตา ช่วย บำรุงผิวพรรณนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงในด้านการเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคหลอดเลือดเนี่ยหัวใจด้วยนะคะเบาหวานค่ะมะเร็งน้ำนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดใครที่มีน้ำตาลในเลือดนะคะใครที่เป็นเบาหวานนะคะก็กินได้นะ สมัยก่อนกินผักกินหญ้าบ่เห็นเป็นอันนั้นอันนี้บ่ได้เห็นหาหมอเดะล่ะเนาะนะคะใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้แหละนะคะหากินเอานะ แก้ปวดเมื่อยด้วยนะคะช่วยบำรุง ช่วยในการขับถ่าย ช่วยบำรุงตับและไตขับพยาธินะคะช่วยแก้อาการปวดเมื่อยด้วยนะใครที่มีอาการเมื่อยนะเมื่อยซ้ายเมื่อยขวาเมื่อยหน้าเมื่อยหลัง <laughs> เมื่อยตามข้อเมื่อยตามกระดูกกินได้นะคะ กินเพื่อบรรเทาอะนะ ด้านการนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ ก็นำมาประกอบอาหารได้หลากหลายนะคะ เช่นแกงฟักทองเชื่อม ผัดทอดนะคะผัดไข่อย่างเสียนะคะอันนี้เหรอ2ชิ้นนี้จะเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเอาไป จี่นะคะจี่หรือว่า อบที่เตาอบลมร้อนนะคะหรือว่าจะนึ่งค่ะ ถ้านึ่งก็ในรสชาติอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าจี่ก็จะมีความหอมนะคะที่ผิวเขาโดนไฟไหม้อบลมร้อนนะผิวเขาก็จะโดนไฟไหม้นะคะ จะมีกลิ่นไหม้หอมๆขึ้นมานะคะ ก็เลยชอบในเรื่องของการจี่หรือว่าอบลมร้อนมากกว่านะคะนำมาทำขนมเช่นฟักทองสังขยาฟักทอง บวชนะคะนำมาทำของหวานเช่นน้ำฟักทองนะเขาทำน้ำฟักทองก็ได้นะคะ แต่เราไม่ค่ะ เราไม่ชอบกินน้ำฟักทองนะ เราชอบกินที่เป็นแบบนี้มากกว่านะคะที่เป็นถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแบบนั้น เราก็จะไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะเมล็ดฟักทองก็เป็นยาขับพยาธิด้วยนะคะเนี่ยเมล็ดเขานะ รากฟักทองก็นำมาต้มเกลือแก้ไอได้นะคะเยื่อกลางของผลฟักทองนะคะนำมาฟอกนี่เหรอ เยื่อกลางนะคะนี่เหรอ ฟอกแผลนะคะน้ำมันจากผลฟักทองนะคะก็บำรุงประสาทด้วยนะคะส่วนข้อควรระวังนะคะในเรื่องของมีประโยชน์ก็ไม่ใช่ว่า กินอย่างเดียวนะคะไม่มีประโยชน์ก็ต้องมีข้อควรที่จะระวังด้วยนะคะข้อควรระวังควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม2อันนี้บ่นะคะเอาไว้กินพรุ่งนี้ค่ะไม่ได้กินวันนี้นะ ฟักทองมีคาร์โบไฮเดรตนะผู้ที่มีอาการแพ้อาหารทะเลอาจแพ้ฟักทองได้นะจ๊ะส่วนประเภทของฟักทองนะมีหลากหลายสายพันธุ์ฟักทองคางคก ฟักทองลายข้าวตอกนะคะฟักทองญี่ปุ่นมีขนาดเล็กกว่า เปลือกไม่หนามาก เนื้อนิ่ม เหมาะสำหรับทำเบเกอรี่นะคะ ฟักทองอเมริกันเนี่ยค่ะ มีลักษณะคล้ายสควอชใช่ไหม ผลใหญ่นะคะ เปลือกแข็ง สีส้มนะคะ หรือเหลืองประมาณนั้นนะ ฟักทองบัตเตอร์นัทนะคะ มีลักษณะคล้ายขวด มีเปลือกสีเหลืองอมส้ม เนื้อละเอียดแล้วก็หวานด้วยนะคะ จริงๆแล้วฟักทองบ้านเราก็หวานเหมือนกันแหละนะคะ นี่คือเนี่ยรายละเอียดสรรพคุณ ข้อควรระวังนะคะ กับฟักทองพืชชนิดหนึ่งที่นะคะ ที่ได้รับความนิยมนะ ใช่ไหม ได้รับความนิยมไหมนะคะ ก็เป็นอาชีพที่ทำเงินสูงทีเดียวเหมือนกันนะ กับฟักทองเนี่ยนะคะ ประโยชน์มากมายนะคะ ถ้าคนกินฟักทองนะ สมัยก่อนก็กินนี่แหละนะคะ บ่มีของหวาน ก็นึ่งบักอึนี่แหละกินนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะ ไปละ บ๊ายบาย